ต้องใส่ลวดหนามตรงประตูนะคะ สิไปบายยังไงบุบายเล่น ขอให้เต้าไวๆเด้อพี่แซม
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
มาหยังพี่ปีอยู่พุ่น <laughs> ผู้บ่าวใต้บ้านผู้บ่าวใต้บ้านแวะมาหาพี่เฮ้ยเนาะ
ฝุ่น พี เอ็ม แปดร้อยอย่างไงง่องนะ
<laughs> เออ
โอ้โหคุณแม่เบิ้ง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 เอาเบิ้งเอา
เพิ่นกินอีหยังล่ะ หอม เออ <laughs> เห็นผู้สาวสิเตอ
มาหาสาวหาหามาบอก
คึกตีหาเอ้ยคึกตีหาปะนะคึกแต่ว่าคึกคักเลยเนาะขาตีหาออกมาเลยนะเพิ่นผู้สาวเพิ่นกับพ่อผู้สาวเพิ่นยืนหันหลังเพิ่น
ครับคุณแม่
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปีบอกไปฟ้องแม่ก็นะมิ่งพกอาวุธมานำ <laughs> มิ่งมาจำนี่มิ่งพกอาวุธมานำมาสั่น
สู้ขาหาว่า
<laughs> เฮ้ยกาแฟ ทักทายไปทัวร์เลยนะกาแฟนี่ก็ได้บ่ได้ย่านเด้กาแฟนี่ น้องมาหานะคะเต้ามิ่งมาหานะคะ
ตัวไหนน้อยที่เคยเรียนอะไรหนึ่งตัวไหนวะนี่บ่
นี่ละนี่เพิ่นนี่ละ
ดำดำอ่ะ
อืม ยังจ้า
ไปอีกแล้วพวกวันตาม
โอ้พ่อเป๋าตามโอ้พ่ออ้วนตามมาแล้วพ่ออ้วน
รถส่งบุญตามมา
โอ
จากไม่แลนจากไม่แลนฝากไว้เป็นปี
้ โอ้ขอบคุณค่ะแม่แลนมาแล้ว ผ่านผ่านผ่านน้ำแม่สมเด้อ
ครับผม
จ้าเดี๋ยวให้
เฮ้ยดมยังนี่
เออพี่นอนนอน
หมาดมนี่ย่าหยานี่กัด
นอนเบิงเลยนี่นอนเบิงอยู่นี่นี่นอนเบิงอยู่
หมาดมหนูมันกัด
ไปไปบ้านไหนตอนนี้อ้วน
มันมันคู่ออกมาสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปหาจ้ะ
บ้านใดก็ไปบ้านคู่โอ้
เดี๋ยวเราจะเดินไปรอต่อนะเดี๋ยวไปก่อนเด้อ
โอ้ปุ่นพ่อใหญ่เสพมาแล้ว
มาแล้วมันเออ
อืม
ไม่เราบอกได้รับไปไหนนี่
เหลือโอ้ยเหลือตังว่า ไปแล้วตามมิ่งไปแล้ว น้องเอาออเดอร์มาส่งจากแม่แลนขอบคุณนะคะแม่แลนขอบคุณหลายๆจ้า ไปเร็วไปเร็วน้องไปเร็วว่ามีหมูเร็วเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวแม่พาไปถามข่าวพี่แซมสันนะคะ ได้ยินข่าวว่า ง่วงมือขาด ตึกลวดน้ำนะคะเดี๋ยวพาไปถามข่าวก่อนค่ะ อาบน้ำค่ะอาบน้ำ นอนให้อาบอย่างดีเลยอาบน้ำไปถามข่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวซุ้มเขียวนะคะ เพิ่นอยู่บ่บุล่ะบ่แม่นเพิ่นไปร้านก๋วยเตี๋ยวละติ บ่ได้ เอ้ย ขนาดนอนอาบน้ำก็ยังหยอกกันได้เนาะพุ่นพุ่นสลันเฮโยสลันเฮโย เดี๋ยวหนูสิไปถามข่าวผู้บ่าวก่อนเด้อแม่ อืม นอนนิ่งเลยวะมวนกักมีคนอาบน้ำให้ถูกขี้ไคลให้พร้อม นิ่งมากนิ่งมาก อ่าอาบน้ำเสร็จแล้ว ไปได้ ไปถามข่าวผู้บ่าวใหญ่อหย่างล่ะ <laughs> อหย่างล่ะ
บอยเช้าโล
<laughs> เออ อยากไปทักทายเขาอีก
พักไหม พัก
ฮะ
พักไหม พัก
อยากไปทักทายอีก นั่นนั่น
พัก
นั่น นั่น
มาเห็นบอกกาแฟไปเนี่ยมันเขาไปขอเขาอีก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หุ่น มา
มา
ไป ไปถามข่าวผู้บ่าวใหญ่ดีกว่า
เอา
เป็นจังใดแน่
เดี๋ยวครับ จ่ายส่วนนี้ ให้ตัวเสียงด้วย เสียง นั่นไหม
อืม
ฮะ
เสียงเนี่ย
แดดไม่แห้ง
แดดคักเลยมื้อนี้ ชุบชุบชุบเสียงเดินไหมโอ้ อยู่อยู่อยู่ผู้บ่าวใหญ่อยู่อยู่ ผู้บ่าวหน่อยหายหมดแล้ว เจก็หายหมดแล้วค่ะสงสัยไป ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนั่นนี่ เหลือแต่ผู้บ่าวใหญ่นะคะ แต่ว่าคือบ่มีควานละบัดนี่ ไปไตนั่น ฮะ สิไปเข้าคอก โอ้ สิไปเข้าคอกเจ้ ถามอยู่ไกลๆว่าสัน <laughs> เฮ้ย สิไปสิไปถามอยู่ไกลๆติ ฮะ สิถามพี่แซมอยู่ไกลๆโอ้ผู้บ่าวกวักมือใส่เลยพุ่น โอ้ไม่มีควานอยู่นะคะ มาถามอาการก่อนอาการพี่แซมเป็นไงบ้าง คือบ่มีคนอยู่ ควานหายหมดแล้วค่ะ
พูนไปพุ่นแล้วฟังเสียง
ควานไป ข้างในแล้ว เป็นที่ปลายงวงนั่นดีนั่นโอ้ยแนมเห็นอยู่นั่นยกมือเกียเดียเกียเดียอยู่นั่น นั่น
อ่า
เอาองคลักษ์อยากเข้าไปนะ คนกวักมือใส่ผู้สาว กวักมือใส่ผู้สาวปี สาวปีไม่ถามข่าวแต่บ่มีคนอยู่ ก็หายหมดแล้ว มองเห็นอยู่นะคะที่มือน้อยนะคะนั่น มองมือหน่อย อืม ป้าไปจบจังใดคือได้ ขาดเจ้าวาวเลย มองใดมองประตูบ่ ต้องใส่ลวดหนามตรงประตูนะคะสิไปบายคือใดบ่บายเล่น ขอให้เศร้าไวๆเด้อพี่แซม เดี๋ยวทายาเดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ สาวหน่อยมาให้กำลังใจผู้บ่าว ผู้บ่าวใหญ่ผู้บ่าวใหญ่นะ เบย <laughs> มีแผนตัวนี้ มีแผนตัวนี้มาหาผู้บ่าวนี่ฮะ มันยืนกินหญ้าก็บ่ายบ่ายอยู่ไปได้บ่งใดหญ้านั่น ไปได้หญ้ามาแต่บ่งใด หญ้ามันหลงเหลืออยู่บ่ ฮะ หญ้าหลงเหลือ เต ตาคือดีแท้ นี่นะคะดูนะคะพี่แซม โชว์มือใหญ่เลยคุณ โชว์มือนะคะโชว์มือ คนรอคนรอ อืม หนุ่มหล่อของเรา ไม่เป็นไรนะคะ คน โชว์เลยยานแม่แม่บ่เห็นเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับพี่แซมว่า เออยกสูงขึ้นเออ โอ้ พี่ปีมาให้กำลังใจค่ะ หายเร็ววันนะคะพี่แซม นี่โชว์ให้ดูเลยครับนี่ โอ้ เสียดายเขาเบิ่งไก่บ่ได้นะคะเพราะมีควันอยู่ หายเบิด ใส่เดมือมาเบิ่ง ใส่เดมือมาเบิ่งเออ เดมือมา ใส่ยกมาให้แม่แม่เบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่ง ใส่เดมาใกล้ๆโอ้ใส่จับหมองใด ใส่พี่แซมจับหมองใด ฮะ พี่แซมจับหมองใด หืม นี่นะคะนี่ ตรงงวงปลายมือเลยอืม จับจังใดเนาะดึงจังใดคือใส่เขาคักเขาเนี่ยแต่ หนุ่มรอหนุ่มใหญ่ ไปโชว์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 กันโชว์กันเร็ว ไป โอ้ เป็นกำลังใจให้นะครับ หายเร็วๆครับ อืม ทักทาย สาวปีเอาบอกพี่แซมหายไวๆเด้อจ้า หายไวๆจ้า ให้กำลังใจพี่เนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเม้นเข้ามาได้เลยจ้า ใจสวยด้วยใจสวยจ้าจ้าก่อน
ไปไป
ใจสวยเอ้ย